แล้วครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของ ราคาทองคำในณวันนี้นะครับณเวลานี้จะเป็นอย่างไร ก็ จะพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสิน วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวนสองเซตหรือว่าสองชุดด้วยกันนะครับเพียงแค่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านนะครับกลับมาในรูปแบบของ YouTube ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์ชื่อรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้น เดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมเป็นการรับชมผ่านทาง Facebook Live นะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมท่านใดกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญพิเศษมอบให้ท่านด้วยนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งเสริมการออมกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับ ซึ่งการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งพัน บาทแล้วก็ฝากได้เดือนละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหกห้า ต่อปีนะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีนะครับซึ่งการเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปแล้วก็การเปิดแต่ละเดือนเนี่ยนะครับจะฝากได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทโดยจะมีอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ สองจุดหกห้า ต่อปีนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่ต้องการส่งเสริมการออมนั้นนะครับ การเปิดบัญชีต้องเปิดขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ Facebook Live ก็ได้หรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการคือเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ ธนาคารออมสินได้ออกแคมเปญสลากออมสินชุดใหญ่เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่และร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสธนาคารออมสินครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับโดยจะเป็นสลากออมสินพิเศษสองปีซึ่งมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลมูลค่ารวมทั้งสิ้นถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทด้วยกันนะครับรางวัลจะแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันประเภทที่หนึ่งเป็นประเภท รางวัลที่หนึ่งนะครับซึ่งจะออกทั้งสิ้นจำนวนยี่สิบสี่ครั้ง มูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับออกยี่สิบสี่ครั้งตามอายุของสลากคือสองปีนะครับสองปียี่สิบสี่เดือนส่วนประเภทที่สองเป็นรางวัลพิเศษนะครับซึ่งต่อเนื่องกันมาจากการออกรางวัลพิเศษเมื่อคราวที่แล้วมูลค่าห้าสิบล้านบาท แล้วก็ประเภทที่สามคือธนาคารออมสินเพิ่มเติมให้นะครับเป็นรางวัล จำนวนสามสิบเอ็ดรางวัลด้วยกันมูลค่ารางวัลละหนึ่งล้านบาทรวมสามสิบเอ็ดล้านบาทด้วยกันซึ่งเมื่อรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับการฝากต้องฝากสลากออมสินพิเศษสองปีระหว่างวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งจะฝากได้ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้หรือว่าจะฝากทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้นะครับโดยสลากถ้าเป็นสลากบุประเภทบุสลากแบบใบสลากแบบเดิมเนี่ยนะครับสามารถฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาส่วนโดยการฝากนั้นต้อง ฝากสำหรับบุคคลที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปหรือจะเป็นนิติบุคคลทุกประเภทก็ได้นะครับการฝากต้องฝากขั้นต่ำหนึ่งหน่วยในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนเงินฝากประทานโทษฮะส่วนสลากประเภทสลากดิจิตอลนะครับสามารถออมผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้เลยนะครับโดยจะเปิดรับออมเฉพาะบุคคลธรรมดาที่มีอายุสิบห้าปีขึ้นไปเท่านั้น โดยให้ออมขั้นต่ำสิบหน่วยในราคาหน่วยละหนึ่งร้อยบาทนะครับสลากออมสินทั้งสองประเภทนั้นไม่จำกัดวงเงินในการรับออมนะครับซึ่ง การออมดังกล่าวนั้นจะมีอายุสองปีด้วยกันเพราะว่าสลากจะมีอายุสองปีเมื่อครบสองปีแล้วจะได้รับดอกเบี้ยในอัตรา หน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับโดยที่ดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับ สำหรับการออกรางวัลจะออกพร้อมกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับใครสนใจก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะสอบถามเพิ่มเติมก็ จี เอส บี Contact Center นะครับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าครับ ธนาคารออมสินนะครับเร่งให้ความช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระซึ่งได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับโดยจะดำเนินการตามกระบวนการติดตามทวงถามให้ชำระหนี้ตามปกติก่อนนะครับหากลูกลูกหนี้หรือว่าลูกค้ารายใดยังประสบกับความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่องจนไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ตามปกติธนาคารก็จะนำเอางบประมาณที่รัฐจัดสรรให้เพื่อชดเชยความเสียหายจาก สินเชื่อดังกล่าวมาช่วยเหลือลูกค้าให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เสียหรือว่าสถานะหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล จะได้ไม่เสียประวัตินะครับสามารถที่จะเข้ามา ถึงแหล่งเงินในระบบได้อีกนะครับโดยคาดว่าจะช่วยเหลือลูกค้าได้เป็นจำนวนกว่า หกแสนสามหมื่น คนด้วยกันนะครับซึ่งโครงการช่วยเหลือในครั้งนี้จะดำเนินการเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เสียวินัยทางการเงินนะครับ เรือโทยุทธนาโมกขาวรองผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยสายบริหารการเงินและกลยุทธ์องค์กรการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้เข้าร่วมการฝึกอบรมโปรแกรม For Giga Port Alumni สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับเพื่อศึกษาการบริหารจัดการท่าเรือพร้อมกับมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และแนวทางในการปฏิบัติ ที่เป็นเลิศด้านการบริหารการจัดการเรือนะครับนโยบายในการพัฒนาท่าเรือหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า และพร้อมกันนี้นะครับยังได้ร่วมบรรยายในหัวข้อ อาเซียน Ports Challenge โดยมีผู้บริหารจากท่าเรือในภูมิภาคอาเซียนเข้าร่วมในการฝึกอบรมดังกล่าวแล้วก็รับฟังการบรรยายด้วยนะครับโดยการฝึกอบรมมีขึ้นที่จาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเรื่องราวของราคาทองคำ กับการประชุมนโยบายการเงิน ของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี แล้วก็การประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ มีความสัมพันธ์อะไรกันอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณพิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณภูพัฒน์ครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังครับผม
ตอนนี้ราคาทองเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ถือว่าปรับตัวสูงขึ้นมานะครับ ขึ้นมาไปสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับ จริงๆก็ยังไม่ถึงกับ all time high นะครับของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ราคาทองไทยทองคำแท่งไทยเมื่อวาน เอ่ออยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาท
สามหมื่นสี่แล้ว
ก็ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทแล้วครับแล้วก็วันนี้ปรับตัวลดลงมา
โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ครับ
นะครับ ลงมาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับผม
ครับซึ่งปัจจัยคืออะไรฮะ
ปัจจัยช่วงนี้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของเอ่อความกังวลเรื่องภาวะสงครามด้วยนะครับ เพราะว่า มีการโจมตีนะครับ ทาง สหรัฐอเมริกากับทาง อังกฤษนะครับ มีการโจมตี ทางฮูตีนะครับทางทะเลแดงนะครับทำให้ที่ทาง
อืม
ฮูตีเนี่ยเขาก็ไปโจมตีเรือขนส่งสินค้านะครับ ที่จะเป็นของทางอิสราเอลนะครับ ก็ทางฝั่งนั้นเนี่ย โจมตีเพื่อที่จะให้ทางอิสราเอลเนี่ย หยุดนะครับ หยุดโจมตีทาง ฮามาสนะครับ
ฮะ
ทางสหรัฐอเมริกาก็ ไปสกัดนะครับ พวกกลุ่มฮูตีนะครับ ก็เลยทำให้การขนส่งสินค้าทางทะเลแดงเนี่ยเริ่มมีปัญหานะครับ ก็ทำให้แน่นอนว่าความกังวลเรื่องสงครามนะครับ ก็ก็ก็ทวีความ กังวลมากขึ้นทำให้นักลงทุนก็เข้า ซื้อนะครับ ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ที่สนับสนุนทำให้ ตัว ทองคำแท่งภายในประเทศเราเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก็คือค่าเงินบาท
อืม
นะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยจากช่วงต้นปีนะครับ ก็อยู่ในระดับประมาณสักสามสิบห้าบาทต้นๆถึงหลุดสามสิบห้าบาทนะครับ เป็นสามสิบสี่บาทกว่าๆนะครับ ก็ปรากฏว่า ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ อ่อนค่าลงนะครับ อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างวันนี้เองก็อยู่ที่สามสิบห้าบาทแปดสิบกว่าสตางค์
ครับ
นะครับ นะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากความคาดหวังนะครับ ในเรื่องของดอกเบี้ยสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับ ช่วงต้นปีเนี่ยมีความคาดหวังนะครับ นักวิเคราะห์เนี่ยมีความคาดหวังว่าในเดือนมีนาคมนะครับ ในการประชุมเฟดเดือนมีนาคมเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ย อาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรก นะครับ ซึ่งปรากฏว่าหลังจากประมาณผ่านไปสักประมาณครึ่งครึ่งเดือนแรกของมกราคม ปรากฏว่าทาง อี ซี บี เนี่ย มี ข้อวิเคราะห์ออกมานะครับว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะยังเป็นไปได้ยาก
อืม
นะครับเรียกว่ายังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่จะทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยปรับลดดอกเบี้ยได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฟดเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้
ครับ
ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นรุนแรงนะครับอย่างของถ้าเทียบกับค่าเงินบาทไทยเนี่ยตกประมาณหนึ่งบาทเลยนะฮะ
อืม
หนึ่งบาทต่อหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
ครับครับ
นะครับก็เลยทำให้หนุนนะครับให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวทองคำแท่งไทยนะครับ นะครับหนุนให้ปรับตัวบวกขึ้นมานะครับจากโลสุดของช่วงนี้นะฮะอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท นะเออ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทนะครับขึ้นมาเกือบเกือบเก้าร้อยบาทนะครับเรียกว่าค่อยๆทยอยขึ้นมานะครับวันละสองร้อยบ้างหนึ่งร้อยบ้าง
ครับ อืม
นะครับปรับตัวเน็ตๆเลยประมาณเก้าร้อยบาทนะครับขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย บาทนะครับเข้าใกล้
ครับ
all time high ของ เอ่อราคาทองคำแท่งไทยนั่นก็คือ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท นะครับแล้วก็พอเข้าใกล้ปุ๊บก็ปรับตัวลดลงนะครับมีแรงขายจาก ตัว Spot Gold ออกมานะครับลดลงมาประมาณยี่สิบเหรียญ
ครับ
นะครับ นะครับแล้วก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งมาจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยค่อนข้างคึกคักนะครับปรับบวกขึ้นมาประมาณใกล้เคียงยี่สิบห้าจุด นะครับก็เลย มองว่า เงินบาทก็คงมีส่วนนะครับแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับเพื่อหนุนให้ราคาทองคำลดลงมาด้วยครับ
อืมครับเป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผลออกมาของเฟดนี่คือเอ่อน่าจะน่าจะคงไว้ไหมฮะ
ณตอนณจุดนี้นะครับณจุดนี้เนี่ยคิดว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนักวิเคราะห์มองว่าในเดือนมีนาคมน่าจะยังคงดอกเบี้ยอยู่
คงดอกเบี้ยอยู่อืม
นะครับเพราะใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคงดอกเบี้ยนั่นแปลว่า ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็คงจะแข็งค่าขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเขากับทั่วโลกเนี่ยแตกต่างกันมากพอสมควร
ครับ อืม
นะครับว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โห
ใช่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างของเราเนี่ยเพิ่งจะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ส่วนญี่ปุ่นเองก็มีสัญญาณการปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อพอสมควรเหมือนกันก็ทำให้ค่าเงินเยนนี่ก็ปรับค่า แข็งค่าขึ้นพอสมควรนะครับก็ส่วนนี้ทั้งหมดก็เลยทำให้
อืม
เมื่อวานนี้ก็มีแรงขายทองคำออกมานะครับแต่ก็ยังอยู่เหนือ สามหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งบาททองคำอยู่ดีครับผม
อืมครับแล้วประเด็นอื่นๆล่ะครับอย่างเช่นการประชุม บี โอ เจ อะไรพวกนี้เป็นยังไงไหมฮะ
ก็ก็น่าจะเป็นลักษณะนั้นครับคือถ้าเกิดว่าทางค่าเงินเยนญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับก็อาจจะมีส่วน บ้างนะครับในการทำให้ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับอ่อนค่าลงก็แน่นอนเพราะอ่อนค่าลงก็อ่อนค่าลงกับ ทุกๆสกุลเงิน
ครับ
นะครับก็ก็ทำให้เมื่อวานนี้เองเนี่ยก็เรียกว่า ตัวค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเมื่อเมื่อไป
อืม
quote คู่กับทาง เงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับแต่ว่าเมื่อวานเองทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นไปอยู่ในระดับประมาณสาเอ่อ สองพันสามสิบห้า เหรียญนะฮะโดยประมาณ
ครับ
นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำโดยรวมก็ทองคำแท่งไทยก็ไม่ได้ปรับลดลงนะครับมาปรับลดลงวันนี้เพราะว่าทั้ง ตัวทองคำ ตัวราคาทองออนซ์เนี่ยนะครับ ราคาทองสปอตต่างประเทศก็ลดลงนะครับแล้วก็เงินบาท ไทยก็ เรียกว่า คงค่าเท่าเดิมนะบวกลบเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับครับผม
อืม ฮะแสดงว่าปัจจัยตรงนี้ยังไม่ช่วยเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากนี้ไปในราคาทองคำจะเป็นไงต่อฮะบ้านเรา
บ้านเราคงต้องจับตาดูเรื่องของสภาวะเงินบาทด้วยนะครับก็คือเรียกว่าเป็นค่าค่าเงิน
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์ดีกว่า
อืม
นะครับว่าถ้าเกิดว่า ทั่วทั่วโลกนะครับเริ่มเรียกว่ามีการ มองนะครับเรื่องของถ้าถ้าค่าเงินถ้าตัวตัวดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาอยู่ในระดับสูง
ครับ
นะครับ ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็คงจะแข็งค่าขึ้น
ครับ
นะครับแข็งค่าขึ้นแต่ว่าแน่นอนทองคำก็อาจจะปรับลดลงได้ นะครับหมายถึงตัวทองทองสปอตนะครับแต่ว่าสองตัวนี้เนี่ยเราต้องมองคู่กันสำหรับคนที่สะสมทองคำแท่งไทยนะครับหรือว่าซื้อเพื่อลงทุนนะครับทองคำแท่งไทยตรงจุดนี้ต้องดูทั้งคู่นะครับว่า
ฮ่า ครับ
จะเป็นราคาทองโลกหรือจะเป็น ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่มีนัยสำคัญมากกว่ากันจะกดดันราคาทองคำแท่ง
อืม
นะครับ ไปในทางบวกหรือทางลบนะครับจุดนี้ต้องต้องสังเกตทั้งทั้งคู่นะครับแต่โดยรวมแล้วนะครับถ้า ตัว ดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกายังอยู่ระดับสูงผมก็คิดว่าก็ก็ก็คงจะ ตัว spot gold คงจะไม่ได้ไม่ได้ไปสูงมากนักนะครับคงจะมีแรงขายออกมาใน
ครับ
ในในลักษณะที่เกิดมีมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วยืนไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับในแนวต้านต่างๆก็จะมีการขายทำกำไรออกมานะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเล่นทองคำแท่งไทยคงจะต้องจับตาดูเงินบาทด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าเงินบาทเนี่ยในช่วงเดือนเดือนนี้นะจริงๆก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับก็เป็นผลที่ทำให้ทองคำแท่งไทยเนี่ยเรียกว่านิวไฮมาตลอดอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ
นะครับ
อันนี้ถ้าอันนี้ผมไม่อยากสมมตินะฮะแต่ถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรที่มันรุนแรงกว่านะวันนี้บริเวณทะเลแดงหรือว่าจะเป็นฮามาสกับอิสราเอลก็แล้วแต่เนี่ยยูเครนเขาจะเบาอะนะ มันจะมีผลยังไงต่อฮะคุณพิบูลฤทธิ์
ก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าเอ่อเรื่องสงครามเนี่ยมันมีการขยายตัวมากขึ้น
อืม
นะครับเอ่อเรียกว่ามี player มากขึ้นนะครับก็น่าจะทำให้เอ่อนักลงทุนเนี่ยหันกลับไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยซึ่งก็คือทองคำมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับตรงจุดนี้อีกส่วนหนึ่งครับก็คือถ้าถ้าเขา มีการขยายตัวตรงนั้นแน่นอนว่าเราอาจจะไปดูตัวของกองทุนทองนะครับเป็นอีก indicator หนึ่งที่น่าสนใจครับ เอส พี ดี อาร์ Gold เนี่ยนะครับมีการขายทองคำออกมาตลอดนะครับยกเว้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วซึ่งเป็นช่วงเหตุการณ์ที่เกิดสงครามระหว่างฮามาสกับอิสราเอลพอดีนะครับช่วงนั้นเนี่ยมีการเข้าซื้อทองคำนะครับกองทุนมีการเข้าซื้อทองคำเพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกันครับตัวนี้ก็จะเป็น
ฮะ อืม
player หลักถ้าเกิดว่ามีสงครามขยายตัวมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าคน นักลงทุนนะครับก็ก็คงจะหันกลับเข้าไปซื้อทองคำมากขึ้นนะครับ
ครับ
ทั้งเป็น physical gold แล้วก็ผ่านทางกองทุนทองคำใหญ่ใหญ่ๆอย่าง เอส พี ดี อาร์ ด้วย นะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นได้แล้วก็ขึ้นไป new high ได้ครับ
อ๋อไหนๆก็ถามแล้วเนี่ยนะครับคุณพิบูลฤทธิ์ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ
ครับผม
อยากจะผมไม่อยากจะคำว่าเล่นทองคำนะฮะลงทุนในในทองคำเนี่ย
ลงทุนใช่ครับผมครับครับใช่ครับ
ถ้า ถ้าไม่มีเวลาระหว่างการลงทุนเองกับการไปซื้อกองทุนที่เข้าไปลงทุนในกองทุนทองคำอะไรพวกนี้อันนี้น่าสนใจมากกว่ากันคุณบุริศฮะ
ส่วนตัวของผมนะครับผมผมคิดว่าตัวกองทุนทองเนี่ยเขาก็เรียกว่ามีค่าฟรีอะไรต่างๆนะครับ
ฮะฮะ
นะครับมีค่าฟรีซึ่งซึ่งแน่นอนว่าสมมุติว่า
มันก็ต้องให้เขาอะนะ
กองทุนของเราขึ้นต้องให้เขาครับผมก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการกองทุนนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีเวลาในการดูแลนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการลงทุนในทองคำแท่งนะครับเราก็จับตาดูครับเอ่อเราซื้อตามนักลงทุนส่วนใหญ่ได้นะครับอันนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายงานของศูนย์วิจัยทองคำได้นะครับ
ใช่ใช่ใช่ กับ กับ
นะครับศูนย์วิจัยทองคำเนี่ยก็จะสรุปออกมาเป็นดัชนีครับเขาจะมีว่าเอ่อนักลงทุนสนใจเข้าซื้อหรือไม่นะครับ
อืม
ถ้าเกิดสนใจเข้าซื้อก็แสดงว่านักลงทุนไทยนะครับทองคำแท่งไทยเนี่ย เอ่อมองว่าน่าจะมีโอกาสที่ราคาทองคำจะไปต่อเพราะเราก็อาจจะทยอยซื้อตามตามตัวเลขดัชนีอะไรต่างๆเหล่านั้นได้นะครับเขาก็เรียกว่านักลงทุนไทยในปัจจุบันนี้ก็มีความแม่นยำมากนะครับอย่างปีที่แล้วเองเนี่ยตัวดัชนีความเชื่อมั่นทองคำแท่งนะครับของนักลงทุนทองไทยเนี่ยก็ถูกต้องประมาณ
กับ
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ก็คือถ้าเขาเขามองว่าขึ้นนะฮะนักลงทุนทองไทยมองว่าขึ้นนะครับราคาทองขึ้นในเดือนถัดไปนั้นเนี่ยก็ถูกต้องประมาณ
อืม
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
กับ
เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นอีก indicator หนึ่งที่ นักลงทุนรุ่นใหม่นะครับที่สนใจในการลงทุนทองคำก็สามารถที่จะจับตาดูได้ครับ
กับ
นะครับแล้วก็อาจจะซื้อตามบ้างนะครับ
ฮะฮะ
ทยอยซื้อตาม เป็นการลงทุนระยะยาวนะครับอันนั้นผมว่ามีโอกาสที่จะชนะตลาดสูงครับผม
อืมครับแต่ถ้าเกิดว่าต้องขึ้นเร็วลงเร็วไปฮะขึ้นออกเข้าออกเข้าเร็วออกเร็ว <laughs> ขออภัย
เอาจริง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 ๆถ้าทองคำแท่งผมว่า มันโอเคอยู่
โอเคอยู่อืม
นะครับก็คือเรียกว่าครับพอถือได้นะครับถือได้ในในในสถานการณ์หนึ่งคือเอ่อดอกเบี้ยไทยอยู่ในระดับต่ำแบบนี้นะครับ
พอถือได้
นะครับเราเรายังไม่มองถึงดอกเบี้ยต่างประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยอย่าง
ครับ
physical gold ทองคำแท่งไทยเนี่ยเราถือเอาไว้นะครับเพื่อให้เอาชนะทองเอ่อเรียกว่าดอกเบี้ยของแต่ละประเทศนั้นๆนะครับเอ่อณตอนนี้เองเอ่อนักลงทุนทองสหรัฐอเมริกาอาจจะไม่ได้สนใจทองคำแท่งมากนักเพราะว่าดอกเบี้ยเขาสูงมาก
อืม
นะครับแต่ของไทยเราเนี่ยดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลงทุนในทองคำแท่งนะครับโอกาสที่จะชนะตลาด สองเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามีมีสูงพอสมควร
อืม
นะครับและยิ่งไปเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นไทยซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ายังยังไม่ได้ไม่ได้
หวือหวา
ไม่ได้ทำให้หวือหวานะครับไม่ได้ทำให้ผลตอบแทนมาก เอ่อเอาชนะเอ่อตลาดดอกเบี้ยของไทยได้แล้วเนี่ยนะครับผมว่าทองคำแท่งไทยยังคงน่าสนใจครับ
อืม
นะครับถือในระยะยาวนะครับหลายๆท่านนะครับลงไปซื้อ สามหมื่นสองพัน กว่า สามหมื่นสามพัน กว่าณตอนนี้เองก็ยังคงมีกำไรอยู่ในระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ
อืมยังได้อยู่เพราะฉะนั้นก็ลองติดตามดูแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจข้อมูลเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องทองคำเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ศูนย์วิจัยได้นะฮะ
ใช่ครับ ได้ครับก็ลองดูเป็นเป็นรายงานของศูนย์วิจัยนะครับอันนี้มีทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในทุกๆสัปดาห์ต้นสัปดาห์เราก็จะมีสัมภาษณ์
ครับ
ผู้ค้ารายใหญ่นะครับให้เขา
ครับ
ช่วยวิเคราะห์ดูนะครับว่าราคาทองแท่งในสัปดาห์นี้จะขึ้นลงมากน้อยขนาดไหนนักลงทุน
อืม
ของไทยเองมองว่าสัปดาห์นี้น่าจะบวกหรือลบอะไรแบบนี้นะฮะมันมีอยู่ครับก็ก็สามารถที่จะใช้เป็นไกด์ไลน์สั้นในระยะสั้นๆได้ครับผม
อ๋อครับแต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
แน่นอนครับผม
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งไปถามแต่ว่าแง่ดีจะได้เท่าไหร่ต้องถามด้วยว่าถ้ามันจะเสียโอกาสเสียเป็นยังไงบ้างอะไรทำนองนี้นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่าในช่วงสองสามปีหลังนะครับที่เศรษฐกิจโลกเป็นลักษณะก็ยังไม่ค่อยฟื้นตัวดีนะครับแล้วก็มีเรื่องสงครามต่างๆเกิดขึ้นมาตลอดนะครับทองคำแท่งไทยก็ยังคงเป็นทองคำแท่งนะครับทองคำเนี่ยก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ให้ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างสูงทั่วโลก นะครับ
ครับ
ก็ก็ถือว่า ยังน่าสนใจนะครับถ้าเกิดสำหรับท่านที่คิดว่าอยากจะหาสินทรัพย์ปลอดภัยถือเอาไว้ในระยะยาวครับผม
ยังน่าสนใจ อืมครับพูดง่ายว่าถ้าเป็นไปได้อาจจะต้องมีเงินเก็บสักส่วนหนึ่งอันนี้คือไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะฮะทองคำก็ซื้อ
โอ้อันนั้นถูกต้อง
ฮะทองคำนี่ก็จะลงทุนเพื่อเพื่อการลงทุนคือไม่ไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าวันนี้จะต้องได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่นะนอนนี้มันก็โอเคอยู่
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมใช่แล้วครับเพราะว่าขนาดเอ่อเรียกว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศยังซื้อทองคำเพื่อเอาไว้เฮชความเสี่ยงต่างๆนะครับเพราะงั้นเอ่อถ้าเรามีเงินฝากของเรานะครับแล้วเราคิดว่าอยากจะแบ่งแบ่งออกมาเอ่อในสินทรัพย์ปลอดภัยบ้างผมว่าทองคำเนี่ยแหละครับก็ยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่น่าสนใจที่จะถือ
ครับ ครับ
นะครับในในช่วงที่เศรษฐกิจโลกเป็นแบบนี้แล้วก็
อืม
เอ่อเรียกว่ามีปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ตลอดเวลาแบบนี้เหมือนกันนะในช่วง สองสาม ปีนี้ที่ผ่านมาครับ
ครับได้ครับ
ยังคงน่าสนใจที่จะเก็บครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณพิบูลฤทธิ์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับคุณพิบูลฤทธิ์วิริยผลนะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับกลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมไปเฉลยคำถามที่ถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากประจำ รายเดือนยกเว้นภาษีซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่มุ่งหวังจะเป็นการส่งเสริมการออมเงินเนี่ยนะครับ การเปิดบัญชี ของธนาคารของเงินฝากประจำรายเดือนยกเว้นภาษีต้องเปิดบัญชีขั้นต่ำจำนวนเท่าไหร่ คำตอบคือ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะครับธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ สองจุดหกห้า ต่อปีแล้วก็การฝากเงินเนี่ยต้องฝากเดือนละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับมีลิมิตอยู่เอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ